ผมอยากให้ดูภาพแรกก่อน ทุกคนลองดูหน่อยนะครับว่าอันเนี้ยมันใช่เชือกไหม เห็นไหมตรงลูกศรชี้สีแดงๆ มันใช่เชือกไหม ขยายหน่อย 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 มันใช่เชือกไหม ทุกคนว่ามันใช่เชือกไหมอันเนี้ย เห็นไหมครับ อันเนี้ยก็เป็นคำถามว่า เชือกอะไร เชือกอะไร เชือกใคร แล้วทำไมเสี่ยคนเนี้ย ถึงได้เก็บ เชือกอันนี้ เหตุผลเพราะว่าตอนนี้คือตอนที่ กู้ภัยเนี่ยมาเอาร่างน้องไปแล้วนะ ใช่ค่ะนะใช่นะพี่เอกสวัสดีค่ะใช่นะอะไรเพื่อนผมเคยจ้างทนายคอทำคดีรักทรัพย์มีหลักฐานครบแต่ฝ่ายจำเลยขโมยของมันไปตกกับทนายฝ่ายจำเลยนะครับยอมฟาร์มเฉยเพื่อนผมงงเลยนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพหลังจากที่นะเป็นคลิปหลังจากที่ กู้ภัยเนี่ยไปเอาร่างน้องมาแล้ว หลังจากกู้ภัยไปเอาร่างน้องมานับเสี่ยคนนี้ก็เลยมีการสาวเชือกสาวเชือกสาวเชือก มันก็มีคำถามว่าเชือกนี้คือเชือกอะไร เชือกของใครและที่สำคัญ ทำไมจอดกลางแม่น้ำต้องโยนเชือกลงไป ขนาดนั้น แล้วเชือกเนี่ยมันเป็นเชือกที่ยาวนะ มันเป็นเชือกที่ยาวนะ จอดกลางแม่น้ำเพราะจริงๆแล้วหลักการทั่วๆไป เรือทุกลำจะมีเชือกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอันนี้ผมต้องบอกเลยนะครับเรือทุกลำเนี่ยมีเชือกอยู่ในเรืออยู่แล้ว เพราะถ้าเรือลำไหนไม่มีเชือกเป็นไปไม่ได้ ยังไงเรือทุกลำต้องมีเชือกอยู่ในเรือเพื่อไว้เพื่ออะไรครับเพื่อเอาไว้ ผูกเรือเวลาจอดนะครับเวลาจอดเนี่ยนะครับเวลาจอดเนี่ยนะครับก็ต้องเอาเชือกเนี่ยเอาไว้ผูกเรืออยู่แล้ว สวัสดีครับคุณบอส มีเชือกผูกเรือไว้อยู่แล้วแต่ เวลาที่อยู่ที่ท่าก็จะเอาเชือกผูกเรือแต่เวลาที่จะเรือจะออกก็ต้องเก็บเชือกใส่เรือเพื่อไม่ให้หล่นในแม่น้ำเพื่อไม่ให้หล่นลงน้ำเพราะถ้าเชือกเรือหล่นลงไป ในน้ำโอกาสที่จะเข้าไปโดนใบพัดเรือโดนใบพัดเรือพันเนี่ยพันกับใบพัดเรือเนี่ยสูงเพราะฉะนั้นเขาจะเก็บเชือกอย่างดีเอาไว้บนเรือแต่อันนี้คือคุณจอดกลางแม่น้ำ แล้วคุณเอาเชือกลงไปในแม่น้ำทำไม จอดกลางแม่น้ำแล้วเอาเชือกลงไปแม่น้ำทำไม จุดประสงค์เพื่ออะไร มันมีเหตุผลอะไรไหม ที่จอดกลางแม่น้ำอย่างนั้นแล้วเอาเชือกลงน้ำ แต่แน่นอนครับว่าเชือกอยู่ในน้ำยังไงคุณก็ต้องเก็บเชือกก่อน ถ้าคุณไม่เก็บเชือกแล้วคุณวิ่งไปเลยโอกาสที่ใบพัดเรือใบพัดเนี่ยจะเข้าไปพันเชือกเนี่ยจะเข้าไปพันกับใบพัดเรือเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกลัวเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเก็บก่อน แต่ประเด็นคือ แล้วคุณ เอาเชือกลงไปในแม่น้ำทำไม มีเหตุผลอะไรที่จะเอาเชือกลงแม่น้ำลงไปเพื่ออะไรวัตถุประสงค์เพื่ออะไร สวัสดีครับคุณเอกสวัสดีครับ นะ เพราะเนี่ยมันก็เห็นชัดอ่ะ เนี่ยครับ เก็บไม่ทันกู้ภัยเข้า อันเนี้ยเนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะ อันเนี้ยมันชัดเจนนะ ว่ามันคือเชือก มันชัดเจนว่าคือเชือกคือต้องบอกก่อนว่า คือ ถ้าเราดูนะคลิปทั้งหมดเราดูเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับวิ่งมาด้วยความเร็ว วิ่งมาด้วยความเร็วนะวิ่งมาด้วยความเร็วสูงปุ๊บแล้วก็กลับเรือตวัดเรือปุ๊บ นะแล้วก็บอกว่าเจอนะตวัดเรือปุ๊บก็ไปจับร่างเอาไว้นะบอกว่าเจอแล้วก็ไปจับร่างเอาไว้ จากจุดที่กลับเรือจากช่วงที่กลับเรือน่ะกู้ภัยวิ่งออกไปจากท่าพิบูลเนี่ยวิ่งออกไปจากท่าเนี่ย1 นาทีถึง1 นาทีถึงซึ่งแน่นอนครับ อันนี้ผมสมมุติเฉยๆนะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าสะบัดให้ร่างตกแล้วร่างเนี่ย มันไม่ได้ลอยน้ำก็ต้องเอาเชือกผูกไว้ก่อน เอาเชือกผูกไว้ก่อนพอสะบัดตกปุ๊บนับ แล้วผูกเนี่ยนับ สั้นไม่ได้เพราะถ้าสั้นปุ๊บมันตกปุ๊บมันจะกระชากมันจะเป็นรอยแต่ถ้าเป็นเชือกยาวคือตกปุ๊บถูกต้องไหมแน่นอนครับตกปุ๊บมันก็ปุ่มแต่ว่าเชือกมันจะไม่กระชากเชือกมันจะไม่กระชากเพราะมันยังยาวอยู่นะครับแล้วก็รีบสาวขึ้นมาแล้วก็แกะเชือกออกก่อนแล้วก็ค่อยจับเสื้อเอาไว้เพื่อไม่ให้ จมน้ำหรือเปล่า แต่ระยะเวลาแค่1 นาทีจะเก็บเชือกเนี่ยไม่ทันแน่นอนนะครับก็เพียงแค่ได้แค่แกะแล้วก็จับไอ้นี่ไว้ก่อน แล้วพอกู้ภัยไปถึงกู้ภัยไปเอาร่างเสร็จก็เลยสาวเชือกเก็บหรือเปล่าย้ำนะครับว่าหรือเปล่าอันนี้คือแค่คิดและสันนิษฐานเฉยๆว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเชือกสั้นๆแล้วผูกเอาไว้แล้วก็พอตกไปปุ๊บสะบัดปุ๊บแล้วตกปุ๊บแน่นอนครับเชือกมันก็ต้องกระตุก ถูกป่ะเพราะมันสั้นแต่ถ้ายาวเชือกมันจะไม่กระตุกไง คิดเหมือนกันครับนะสวัสดีครับคุณเอกเก็บไว้ไม่ทันกู้ภัยเร็วแล้วมันขายเรือทิ้งทำไมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าขายเรือทิ้งทำไมนะครับขายเรือแบบขาดทุนด้วย ขายเรือแบบขาดทุนด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกเลยว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ DSI คงต้องหาคำตอบ กับเรื่องนี้ DSI ต้องหาคำตอบกับเรื่องนี้และ DSI ก็ต้องมีคำตอบกับเรื่องนี้เหมือนกันว่า ทำไม เพราะอะไรนะครับทำไมและเพราะอะไร ทำไมเสี่ยคนนี้ถึงได้ นะครับ เก็บเชือกอันนี้แล้วเชือกอันนี้เป็นเชือกของใครกันแน่ แต่ถ้าบอกว่าเป็นเชือกของกู้ภัยสมมุตินะ เป็นเชือกของกู้ภัยแล้วเสี่ยเก็บขึ้นเรือทำไม ถ้าเป็นเชือกของกู้ภัยกู้ภัยก็ต้องเก็บสิครับ แล้วถ้าเป็นเชือกกู้ภัยกู้ภัยต้องใช้เชือกยาวขนาดนั้นเลย นะครับ กู้ภัยต้องใช้เชือกยาวขนาดนั้นเลย ถูกไหมฮะพอดูจำนวนเชือกดีครับเห็นป่ะ ดูจำนวนเชือกที่สาวขึ้นมายาวนะครับเนี่ย เชือกยาวมากอะ ถ้าเป็นของกู้ภัยกู้ภัยต้องใช้เชือกยาวขนาดนี้เพื่ออะไร แล้วใช้เชือกยาวคือถ้าใช้เชือกเอาไว้สำหรับมัดเวลาที่เจอร่างอันเนี้ยผมเข้าใจ แต่มันก็น่าจะเป็นเชือกที่สั้นไม่ใช่เหรอนะครับเหมือนกับอันเนี้ย นะครับที่ เอาไว้เวลามัดเวลาเจอร่างเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยอันนี้เชือกของกู้ภัย ก็ประมาณนี้ ไม่จำเป็นจะต้องยาว นะครับกู้ภัยก็ประมาณนี้เป็นเพราะถ้าเกิดว่าศพร่างมาลอยก็เอาเชือกเนี่ยนะครับ คล้องไว้เฉยๆเพื่อประคอง นะครับเพื่อประคองไม่ให้ลอยไปไหนก็คือร่างมาลอยยังไงมันก็ไม่จม ถูกป่ะ ถ้าร่างมาลอยแล้วยังไงก็ไม่จมเพราะฉะนั้นกู้ภัยก็ไม่น่าจะใช้เชือกยาว เชือกเส้นเล็กไปไหมคะสำหรับผูกเรือ ทักทายครับก็นี่แหละครับผมถึงได้บอกไงว่า มันมีคำถามไงถ้าเชือกเอาไว้สำหรับผูกเรือเส้นมันเล็กเกินไปไหม เพราะว่าสมมุติว่าเชือกถ้าเส้นใหญ่เกินไปนะครับเส้นใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็จะเป็นจุดสังเกตก็เลยต้องใช้เส้นให้เล็กที่สุดนะครับซึ่งแน่นอนครับไอ้เชือกไนลอนมันก็เหนียวอยู่แล้วในเมื่อตกไปปุ๊บแต่เพียงแค่ต้องให้มันยาวเท่านั้นเองเพราะว่าเวลาที่สะบัดลงไปเนี่ยถ้ามันสั้นมันจะกระตุก ถูกป่ะฮะลองนึกภาพนะครับถ้าเกิดว่าสมมติมันสั้นเนี่ยมันจะกระตุกปัก อย่างเงี้ยถูกป่ะเพราะฉะนั้นต้องให้ยาวเพื่อไม่ให้กระตุกแต่พอจะตกไปปุ๊บก็ไปสาวมาเลยจับเชือกได้ก็สาวดึงขึ้นมาแล้วก็แก้แล้วก็จับเพื่อไม่ให้จมน้ำหรือเปล่าอันนี้นะครับสวัสดีครับคุณเอ็ม น่าจะเอามาเฉพาะกิจ อันนี้ที่ผมสงสัย เพราะถ้าจะบอกเป็นเชือกกู้ภัย ถ้าเป็นเชือกกู้ภัยกู้ภัยก็ต้องเป็นคนเก็บดิ ทำไมเสี่ยเก็บ จริงไหม เชือกของใครคนนั้นก็ต้องเก็บเชือกกู้ภัยกู้ภัยก็ต้องเป็นคนเก็บดิแล้วเชือกกู้ภัยและเสี่ยเก็บขึ้นเรือเสี่ย แล้วมันเป็นเชือกกู้ภัย มันแปลกไหมล่ะ ถ้าบอกว่าเป็นเชือกกู้ภัยแล้วกู้ภัยเก็บเสี่ยเก็บเชือกขึ้นเรือเสี่ยเอ้า ยังไงอะ งงไหม นะถ้าบอกว่าเป็นเชือกกู้ภัย ถ้าบอกเป็นเชือกกู้ภัยมีเหตุผลแต่เชือกกู้ภัยแล้วทำไมเก็บทำไมกู้ภัยไม่เก็บเองทำไมต้องเก็บที่เรือเสี่ย มันจึงเป็นอะไรที่ ตลกฝืดอะ ตลกฝืดอะนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เจ้าหน้าที่เอง มีการตรวจสอบเรื่องนี้หรือเปล่าผมว่าไม่น่าจะมีการตรวจสอบนะ ไม่น่าจะมีการตรวจสอบนะ ขนาดเรือของเสี่ย ที่พบร่างน้อง ยังไม่เอาไปตรวจตั้งแต่วันแรกใช่หรือไม่ และเรื่องนี้ขณะที่เจอร่างเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนคงไม่ได้สังเกตอะไร เพราะวันนั้นทุกคนมุ่งอย่างเดียวว่าขอให้เจอร่างน้องขอให้เจอร่างน้องภาวนาขอให้เจอร่างน้องพอเจอร่างน้องนะทุกคนก็ดีใจหมด ก็เลยไม่ได้ดูสภาพแวดล้อมทั้งหมด ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอไม่ดูสภาพแวดล้อมทั้งหมดเลยมันก็หลุดเล็ดลอดออกไป แต่แน่นอนครับเมื่อเกิดข้อพิรุธข้อหนึ่งมันก็เกิดข้อสงสัย เมื่อเกิดข้อสงสัยปุ๊บก็ต้องหาคำตอบเมื่อหาคำตอบแล้วก็จะได้คำตอบสุดท้ายแล้ว มันคำตอบมันก็มาขัดกันมันก็เลยต้องกลับไปดูข้อมูลทั้งหมด ว่าเอ๊ะวันนั้นมันมีเหตุการณ์อะไรที่ ผิดปกติไปบ้าง